แบบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ยแนะนำตัวนิดนึง
ชื่อนานิชาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้อยหน่า
ครับผมมาเป็นแบบได้ยังไง เล่าให้ฟังนิดนึง
หนูเดินผ่านห้องเซรามิก แล้วก็เลย อาจารย์เรียก
อืม
ก็เลยโดนจับมาเป็นแบบ <laughs> เฉยเลย
โอเคก็
กรุณาจากท่านอาจารย์รุตเอาดินมาให้
ยินดีได้ที่ได้เป็นแบบใช่ไหมพอได้มาเป็นแบบแล้วมีศิลปินมาวาด
ยินดี
เดี๋ยวนะแป๊บนึงพอได้มาเป็นแบบแล้วมีศิลปินมาปั้นหน้าเหมือนของเราเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกเกร็งนิดนึง เพราะว่ามันคือครั้งแรกที่ได้มานั่งเป็นแบบ แล้วก็ได้เห็นศิลปินทำงานค่ะ
เห็นทั้งสามท่านเนี่ยอาจารย์แต่ละท่านเนี่ย ทำงานไม่เหมือนกันเลย
ใช่
รู้สึกยังไงบ้างอาจารย์จรัญเป็นไงบ้างอาจารย์ท่านนู้นเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าแต่ละคนมีเทคนิคเป็นของตัวเอง ก็จะมีความเป็นตัวเองมากในแต่ละคนค่ะ
ครับผมแล้วคิดว่าทั้งสามท่านปั้นออกมาแล้วเนี่ยเราจะชอบอันไหนมากที่สุด ขออนุญาตถามนะครับทั้งสามท่าน
หนูไม่รู้ ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เพราะว่า แต่ละงานอ่ะมันสวยไม่เหมือนกันอยู่แล้วใช่มันเป็น ของตัวเองอ่ะ
หนูเรียนศิลปะไหม อาจารย์ หนูคิดว่าถามคำถามหนูว่างานศิลปะคืออะไร
งานศิลปะคืองานที่ เรามองแล้วเราก็ คิดสร้างสรรค์ด้วยตัวเองไม่มีผิดไม่มีถูกมัน ขึ้นอยู่กับตัวเองด้วยว่าเรามองสิ่งต่างๆเป็นแบบไหนเราประยุกต์ออกมาเป็นแบบไหนค่ะมันสื่อถึงตัวตนของเราดี
โอเคขอบพระคุณมากครับ
ประมาณนี้ ขอบคุณค่ะ